หน่วยการเรียนรู้ ดอกไม้งามตา ชื่อและลักษณะของดอกไม้ เดี๋ยวเรามารู้จักดอกไม้ชนิดแรกกันเลยค่ะเด็กๆ นั่นก็คือดอกนี้เลยค่ะ มีชื่อเรียกว่า ดอกทานตะวันนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ ดอกทานตะวันจะมีกลีบดอกสีเหลือง เกสรตรงกลางจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ต่อไปคือดอกมะลินั่นเองค่ะ ดอกมะลิจะมีกลิ่นหอม มีสีขาว ส่วนใหญ่เราจะนิยมเก็บดอกมะลิมาร้อยเป็นพวงมาลัยไหว้พระนะคะ ดอกไม้ดอกต่อไปคือดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบมีหลากหลายสีมากเลย เช่นสีแดง สีขาว สีชมพู สีเหลือง สีส้ม แต่วันนี้คุณครูนำมาให้เด็กๆดูคือสีแดงนะคะ ดอกกุหลาบจะมีกลิ่นหอม ลำต้นของดอกกุหลาบก็จะมีหนามแหลมคมด้วยนะคะ เวลาเด็กๆเข้าใกล้ หรือเด็กๆไปหยิบจับดอกกุหลาบ เด็กๆต้องระวังด้วยนะคะ ดอกไม้ดอกต่อไปคือดอกบัวค่ะ ส่วนใหญ่นิยมนำมาไหว้พระ ดอกบัวก็มีหลากหลายสี เช่น สีขาว สีชมพู สีฟ้า สีเหลือง นอกจากนำมาไหว้พระแล้ว ยังสามารถปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะ ดอกไม้ดอกต่อไป เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ ดอกไม้ชนิดนี้เรียกว่าดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ มีหลายสีด้วย มีทั้งสีม่วง สีขาว สีชมพู สีฟ้า แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นสีม่วงกันใช่ไหมคะ ต่อไปคือดอกชบานั่นเองค่ะ ปกติแล้วดอกชบาจะมีกลีบดอกห้ากลีบ มีก้านเกสรติดอยู่ตรงกลางดอกหนึ่งก้าน ลักษณะของกลีบชบาก็จะมีขนาดใหญ่ ดอกชบาก็จะมีหลากหลายสี เช่น สีขาว สีแดง สีชมพู สีเหลือง ต่อไปคือดอกเข็มค่ะ ดอกเข็มจะออกดอกเป็นช่อใหญ่ ในช่อใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยดอกเล็กๆ ซึ่งในดอกเล็กๆ แต่ละดอกนั้นก็จะมีกลีบดอกอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า กลีบ สีสันของดอกเข็มก็มีหลายสีด้วยกัน เช่น สีแดง สีขาว สีชมพู ต่อไปคือดอกเฟื่องฟ้าค่ะ ดอกเฟื่องฟ้าจะออกดอกเป็นกระจุกตามง่ามใบหรือปลายกิ่ง ในหนึ่งดอกจะมีใบดอกอยู่สามใบเชื่อมกันนะคะ ตรงกลางจะมีเกสรเป็นรูปทรงกระบอก ดอกเฟื่องฟ้าจะมีหลากหลายสีนะคะ มีทั้งสีชมพู สีขาว สีส้ม สีเหลือง การขยายพันธุ์ ก็จะมีการเพาะปลูก เด็กๆสามารถชวนผู้ปกครองปลูกดอกไม้ได้นะคะ การบำรุงรักษาดอกไม้ หนึ่ง การพรวนดิน สอง การรดน้ำ สาม การไม่ทำลายดอกไม้นะคะเด็กๆ ถ้าเราอยากมีดอกไม้สวยๆ เราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาให้ดีนะคะ ประโยชน์ของดอกไม้ ก็จะสามารถนำมาทำสีผสมอาหาร เช่น ดอกอัญชัน ดอกบานไม่รู้โรย นำมาร้อยมาลัยบูชาพระ เช่น ดอกดาวเรือง ดอกรัก ดอกมะลิ ปักแจกันประดับเพื่อความสวยงาม เช่น ดอกกุหลาบ ดอกเบญจมาศ โทษของดอกไม้ ในส่วนโทษของดอกไม้ ก็จะมีในเรื่องยางของดอกไม้ที่มีอันตราย เช่นดอกรัก ก็จะมียางนะคะเด็กๆ ถ้าเกิดบ้านใครปลูกดอกรักก็จะสังเกตได้ เวลาเราไปตัดดอกรัก ระวังอย่าให้ยางดอกรักกระเด็นเข้าตานะคะ ดอกไม้บางชนิดมีกลิ่นค่อนข้างแรงนะคะ เช่น ดอกดาวเรืองค่ะ บางชนิดก็จะมีหนามแหลมคม เช่น ดอกกุหลาบและดอกบัว เพราะตรงก้านจะมีหนามที่แหลมคมอยู่ ถ้าเกิดเราไปโดนหนาม ก็จะทำให้เราบาดเจ็บได้ค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ